วันนี้อยากกิน ขนม นมสด ห้าร้อย ml ไข่แดงสอง น้ำตาล ทรายครึ่งถ้วยตวง ใครไม่ชอบหวานก็ลดได้ แป้งข้าวโพด ห้าสิบ กรัม คนให้ส่วนผสมละลายและเข้ากันดี จากนั้นก็เปิดเตาได้เลย กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะข้น
ส่วนผสมสุก จะเป็นครีมข้นๆ เทลงภาชนะทนความร้อน
จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็น
แรปด้วยพลาสติก
ใช้ได้แล้ว ตัดให้เป็นชิ้น ตัดไม่ค่อยสวยนะ มะพร้าวอบแห้ง
คลุกมะพร้าวให้ทั่วทั้งสี่ด้าน
หอมนม หอม มะพร้าว อร่อยมากเพื่อนๆลองทำดูนะ